มีข่าวดีครับพี่น้องครับ อุตมะพูดเองถือบัตรคนจน ประกอบอาชีพอิสระ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท นายอุตมะสาวนายนเผยนะครับ คนที่ถือบัตรคนจน เกษตรกร ผู้สูงอายุ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เช่นกันหากมีคนที่ต้องการเกิน สาม ล้านคนนะครับ จะมีการเสนอครม.ให้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ มีรายงานข่าวจากรัฐบาลนะครับ มีมาตรการการช่วยเหลือผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นเงินอุดหนุน ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มีภาพว่าธนาคารกรุงไทยนะครับ และธนาคารออมสินติดประกาศไว้ ว่าผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินคือผู้ถือบัตรคนจนเกษตรกรและผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้รับเบี้ยคนชราอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวถึงความพร้อมนะครับในการจัดเตรียมเรื่องนี้ว่า ผู้ที่ ต้องการเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านที่ผ่านมานะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยผู้ที่ได้รับนะครับจะเป็นแรงงานชั่วคราววินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่และอื่นๆนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนนะครับควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สื่อสารได้เพื่อแจ้งผลการลงทะเบียนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ และการจ่ายเงินเยียวยานั้นจะมีอยู่สองช่องทางนะครับ คือ หนึ่ง พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และ สอง บัญชีธนาคารที่ชื่อและนามสกุลตรงกับ ที่ชื่อผู้ลงทะเบียนนะครับ หากผ่านเกณฑ์นะครับ จะได้รับเงินเยียวยาใน เจ็ด วันนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ประมาณการไว้นะครับ ว่าจะมีการ จ่ายเงินนะครับ ประมาณ เก้า ล้านคนนะครับ ส่วนที่มีการแชร์ว่าเกษตรกรผู้สูงอายุและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวนั้น นายอุตมะได้ยืนยันแล้วนะครับว่า ประกาศดังกล่าวไม่ใช่ประกาศจากทางธนาคารโดยตรงครับผม ด้านความคืบหน้าล่าสุดของการจะแจกจ่ายเงินนะครับ ในวันพรุ่งนี้ เราไม่ทิ้งกันนะครับ แจกเงิน ห้าพัน บาทนะครับ จำนวนผู้จะได้รับนะครับ จะประมาณ หนึ่งล้านหกแสนคนนะครับ เยียวยาโควิด สิบเก้า มาลุ้นกันว่าใครจะได้บ้างนะครับ กระทรวงการคลังเตรียมเงินจ่ายนะครับโควิด ในล็อตแรกนะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียน ห้าพัน บาทนะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ แจก แปดถึงสิบ เมษายนนะครับ มีรายงานข่าวนะครับ ล่าสุดวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ รายงานความคืบหน้ากรณีการเปิดรับลงทะเบียนผู้ เยียวยานะครับผู้ประสบปัญหาจากโควิด สิบเก้า หลังจากกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือนโดยนายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเปิดเผยไว้ว่าวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้นะครับจะครบกำหนด เจ็ด วันทำการที่เปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนไว้นะครับ โดยกระทรวงการคลังจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับให้ผู้ที่ผ่านการคัดกรองจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคน และจะโอนเงินให้ทันทีนะครับในวันเดียวกัน โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย หนึ่ง ล้านคนและ สี่ กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลตรวจสอบได้เร็วนะครับได้แก่แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์มัคคุเทศก์และผู้ค้าสลากกินแบ่งครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการคัดกรอง อย่างสุดความสามารถนะครับเพราะเข้าใจดีว่าเงินเยียวยานั้นจะต้องได้เร็วที่สุดนะครับ แต่เนื่องจากมีผู้ลงทะเบียนเยอะมากนะครับมากถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนเลยนะครับจึงต้องใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างนานนะครับทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับเราไม่ทิ้งกันอัปเดตล่าสุดนะครับ ผู้มีผู้ที่ลงทะเบียนแล้วกว่า ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนเลยนะครับ และมีการยกเลิกไปแล้ว สามแสน คนครับ เฮลั่นครม.จ่ายเพิ่มเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็น หก เดือนได้รวม สามหมื่น บาท คณะรัฐมนตรีนะครับจ่ายเพิ่มเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสู้โควิด สิบเก้า เป็น หก เดือนนะครับได้รวม สามหมื่น บาทตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองห้าหกสาม แต่ให้แค่ เก้า ล้านคนเท่านั้นนะครับ รายงานข่าวจากนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงมาตรการการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่า สำหรับมาตรการการจ่ายนะครับเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า คนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลารวม สาม เดือนนั้นระหว่างเดือนเมษาถึงมิถุนายนล่าสุดครม.มีมติให้ขยายการเยียวยานะครับเพิ่ม ผู้ได้รับผลกระทบคนละ ห้าพัน บาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น เวลา สาม เดือนเพิ่มเป็นจ่ายให้คนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น หก เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสาม รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทแต่ให้แค่ เก้า ล้านคนเท่านั้น โดยมาตรการนี้เพื่อดูแลกลุ่มอาชีพอิสระนะครับที่ลงทะเบียน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์การรับเงิน ห้าพัน บาท ครม.สั่งให้ทุกกระทรวงให้เร่งพิจารณาหามาตรการช่วยเหลือให้มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้นายอุตตมะยังชี้แจงนะครับถึงพรก.เงินกู้สามฉบับที่ผ่านครม.แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดนะครับของการจ่ายเงินนะครับลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แปดถึงสิบ เมษายนนี้ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับเตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท รัฐบาลนะครับเตรียมทยอยส่งข้อความนะครับโอนเงิน ห้าพัน บาทให้กับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับจากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ด้านล็อตแรกนะครับจะเริ่มจ่ายวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้นะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับขณะที่อาชีพค้าขายได้เยอะที่สุดครับ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับต่อเนื่อง สาม เดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นั้นล่าสุดนะครับนายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยแล้วว่าปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนแล้วนะครับและมีการยกเลิกไปแล้วกว่า สามแสน คนนะครับ ทั้งนี้วันที่ แปด เก้า สิบ เมษายนนะครับตามกำหนด เจ็ด วันนะครับจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส ผลการคัดกรองนะครับและโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในวันเดียวกันนะครับยอดรวมนะครับทะลุไปแล้ว หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับโดยอาชีพส่วนใหญ่คืออาชีพค้าขายนะครับกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับและ สี่ กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วนะครับได้แก่แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์มัคคุเทศก์และผู้ค้าสลากกินแบ่งนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับอาชีพที่เหลือนะครับกำลังเร่งตรวจสอบอย่างสุดความสามารถนะครับเพราะเข้าใจดีว่านะครับ เงินเยียวยายิ่งได้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์แต่ข้อมูล ยี่สิบสี่ ล้านคนต้องใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างนานครับผม เช็คเลย สิบ อาชีพไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อัปเดตนะครับคุณสมบัติให้เคลียร์แบบชัดเจนนะครับตกลงแล้วใครมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะครับในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันบ้างมาดูกันเลยครับ วันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ ที่ผู้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะเริ่มทยอยได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทโดยเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงกำลังลุ้นกันนะครับว่าตนเองนั้นมีสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ หลังจากฝ่าฟันสารพัดปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเว็บไซต์ล่มนะครับในวันแรกจนถึงการกรอกผิดกรอกถูกนะครับรวมถึงหลายคนที่กังวลว่าการกรอกข้อมูลผิดนะครับจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย โดยกระทรวงการคลังได้เปิดให้ยกเลิกนะครับ แก้ไข ในเวลาต่อมานั้น ล่าสุดก็มาถึงนะครับด่านหิน ถัดมานั่นคือการลุ้นว่าคุณสมบัติของท่านนะครับผู้ที่ยื่นจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ โดยในด่านนี้นะครับมี เอ ไอ เป็นผู้คุมกฎนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าโครงการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับในครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนแล้ว แม้จะมีการยกเลิกการลงทะเบียนไปบ้างนะครับประมาณ สามแสน คนเท่านั้น จากการเปิดเผยนะครับของนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าณขณะนี้นะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์เตรียมจะได้รับเงินนะครับเป็นเงินจำนวนประมาณทั้งสิ้น ประมาณผู้คนที่จะได้รับนะครับ หนึ่งจุดหกแปด ล้านรายนะครับ ซึ่งจะเริ่มทยอยโอนเงินนะครับระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้ แบ่งเป็นวันที่ แปด เมษายนจำนวน สองแสนแปดหมื่น คนนะครับวันที่ เก้า เมษายน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คนนะครับ และวันที่ สิบ เมษายนนะครับอีก หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนะครับรวมแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับสำหรับหลักเกณฑ์นะครับในการคัดกรองผู้มีสิทธิ์เมื่อวันศุกร์ที่ สาม เมษายนได้คัดกรอง สี่ กลุ่มอาชีพที่ได้รับการเยียวยาคือกลุ่ม ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์และมัคคุเทศก์นะครับกลุ่มนี้มีประมาณ สองถึงสาม แสนคน ต่อมาเลือกอีกกลุ่มนะครับคือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโดยกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่จะรับเงินเยียวยานะครับ ผู้ที่รับเงินโอนเงินนะครับ ในวันไหนเดือนต่อไปนะครับก็จะได้รับวันนั้นนะครับซึ่งรอบสุดท้ายกำหนดสิ้นสุดการโอนเงินคือ แปด มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองนะครับล่าช้าเป็นเดือนจะโอนให้ย้อนหลังนะครับ ทั้งนี้นะครับคนที่ผ่านเกณฑ์คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มี สิบ กลุ่มอาชีพด้วยกันนะครับ มาดูกันเลยครับ หนึ่ง อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง เป็นผู้ว่างงาน สาม ข้าราชการ สี่ พนักงานรัฐ ห้า ผู้รับบำนาญ หก นักเรียนนักศึกษา เจ็ด เกษตรกร แปด ผู้ค้าออนไลน์ เก้า รับจ้างก่อสร้าง สิบ โปรแกรมเมอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันจากทางรัฐบาล